สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ก็มาพบกับพวก KRsmartCar อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็สุดพิเศษอีกแล้วนะ มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับผมเป็น Toyota Hilux Revo ครับ คันนี้ได้รถปี 2023 แคปตัวเตี้ยเครื่องยนต์ 2.4 Z Edition นะครับ เป็นรุ่น NT ครับผมก็ ที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือรถเพิ่งจะวิ่ง 9,000 กว่าโล 9,000 กว่ากิโล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพโดยรวมกับเลขไมล์นั้นสอดคล้องกันแค่ไหนนะครับก็ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะ รอบๆโครเมียมข้างในก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ โลโก้สวยๆเลย ก็สีสันสวยงามนะครับ ไม่ได้มีเก็บร่องรอยอะไรนะครับผม และเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ก่อนว่า เลขไมล์วิ่งไม่ถึงหมื่นอะ เครื่องยนต์เลี่ยมแค่ไหนนะครับ เปิดมานี่คือว้าวเลย นี่เครื่องยนต์แบบใหม่ๆเลี่ยมๆแบบนี้ครับ กับรถปี 2023 ระบบ EGR ยังไม่ได้อุดมานะ แล้วก็พวกท่อพวกอะไรพวกนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่เคยมีการปรับแต่งอะไรมาเลย ระบบเบรก ABS มีให้เรียบร้อยครับผม นี่ครับน็อตแก้มไม่มีร่องรอยการเอ้ยน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะการถอดแหมมันน็อตแก้มอะไรเฉย ก็ตรงแก้มเนี่ย แผ่นเพจ ย้ายแล้ว แผ่นเพจใหญ่แล้ว <laughs> แล้วก็เนี่ยตามคันหน้านะครับ ทุกอย่างเราดูแลให้หมดแล้วนะครับผมรถไม่มีอุบัติเหตุมาอย่าง แน่นอนนะครับ โอเค มาในจุดอื่นๆกันต่อนะครับผมด้านข้าง สีสันโดยรวมโอเคนะ ได้บางๆเลย แล้วก็ ล้อแม็ก ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์ขอบ 16 นะครับ ยางดันลอปเป็นยางเดิมติดรถมาเลยนะ วิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลยนะครับ แล้วก็ช่วงลงช่วงแรกนะครับ เราดูแลให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วก็โป่งล้อจะได้เป็นโป่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โอเค ไปกันต่อครับผมมีไฟเลี้ยวตรง มุมกระจกนะครับ แล้วก็โลโก้โครเมียมนี่เงาๆเลยนะครับผม นี่ครับ พวกฟิล์มพวกอะไรก็ดูแลให้แล้วนะ นี่ครับ ขัดล้างทำสปา เลี่ยมๆแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเรื่องของ ออปชันด้านใน เดี๋ยวจะอธิบายกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ให้ดูความ สดความสะอาดกันก่อนนะครับ นี่ หลังเบาะสวยๆนะครับผมอันนี้เขาก็น่าจะ เป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่เกี่ยวกับของรางเบาะนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยที่เป็นรีโวมันจะมีปัญหาเรื่องรางเบาะมันจะเป็นสนิมนะครับ รุ่นใหม่ก็ไม่เป็น แล้วก็ตรงนี้ ประตูแคปเนี่ยเขาจะไม่มีลำโพงมานะ หลายๆท่านที่บางทีแบบเอ้ยทำไมลำโพงมันไม่ดังหรือมันอะไร คือเขาให้แค่ที่ครอบมาเฉยๆแต่ถ้ามองเข้าไปเนี่ย โบ นะครับ มันมีลำโพงมา แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพวกสติกเกอร์ QR code บาร์โค้ดอะไรต่างๆอยู่ครบนะ มาตอนที่ด้านท้ายครับ นี่โป่งล้อใหญ่ๆตัว Z Edition ช่วงลงช่วงล่างนี่คือเงาๆหมดเลยนะเลขตัวถังแหนบท่อนะครับน็อตเนื้อนี่คือเงาแบบทุกจุดอะนะครับ มาต่อที่ด้านท้ายด้านท้ายก็มีนี่เลยลูกกระบะแม็กเลเนอร์นะครับ
เดิมปะ
เดิมๆเลยเนี่ยของเดิมจากศูนย์นะ แล้วก็โลโก้อยู่ครบนะครับอันนี้เป็นโลโก้ของป้ายแดงก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับนี่ต้องดูโลโก้เรานี่ นะครับ <laughs> แล้วก็ช่วงล่างด้านหลัง มีล้อยางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับท่อเทอร์นี่คือ ผ่านนะครับล้อยางอะไหล่นี่คือใหม่ๆติดรถมาเลยนะครับเราก็ให้ไปอย่างนี้เลยนะ
รอเส้นนี้อยู่เลย
ใช่ครับ
อ่า
โอเคไปดูในจุดอื่นกันต่อนะครับผมเนี่ยสีสันสวยงามเลยนะไฟตรงไฟท้ายครับ เลี่ยมๆเลยไม่แตกไม่บิ่นไม่ร้าวนะครับผม เรื่องสีก็ดูให้แล้วนะครับผมอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็ให้ลูกค้ามาดูก่อน นะครับผมให้ลูกค้ามาดูก่อน นะครับ มาต่อที่ด้านนี้ครับ นี่เลย การขัดล้างทำสปาแต่ว่าวันรับรถเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำให้อีกนะไม่ใช่ว่าทำรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูเม็ดอาร์คตามขอบประตูกันตรงเนี้ย นี่แหละครับอยู่เดิมๆทุกอย่าง และที่สำคัญครับนี่แผ่นเพจเขาย้ายมาอยู่นี้แล้ว ปี23เดือน
เฟบ
กุมภา
อ่า
เดือนเฟบ
เดินเฟส
กุมภา โอเคปะเดี๋ยวไปสตาร์ทรถให้ฟังกันนะครับ ก็สำหรับ กุญแจนะได้ดอกรีโมทมาหนึ่งดอกแล้วก็ดอกธรรมดาดอกหนึ่ง แบบนี้นะครับผมเหยียบคลัตช์ เปิดกุญแจสตาร์ทได้เลย นี่เบาแอร์ก่อน นี่ครับเริ่มต้นที่เลขไมล์ 9,800 กว่าโลนะครับ เลขไมล์ 9,800 กว่าโล นี่ ถุงลมนิรภัย3ลูกนะครับแล้วก็ ระหว่างรอจอเครื่องเล่นติด ติดแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอ เป็นจอทัชสกรีน นะครับผม ขอสักครู่หนึ่ง เบาเสียงก่อนก็จะมีวิทยุบลูทูธ USB iPod Android Auto Smart Link พวกเนี้ยนะครับผม ใช้งานได้ตามปกติเป็นจอทัชสกรีนปรับแอร์จูนมือนะครับช่องชาร์จไฟมีให้2ฝั่งแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดเนี่ยครับสภาพรถ เลขไมล์ 9,000 กิโล ที่ดูให้โดยรอบนะรอบนอกเนี่ยก็97 98ได้เลยนะเรื่องของสีสันโดยรวมนะครับแล้วก็เนี่ยภายในนี่คือ98 กว่าเปอร์เซ็นต์นะได้เลยนะครับผมน่าจะเป็นแบบรอยตั้งผานิดเดียวนะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานนี่ ฝ้าเพดานนี่คือ แบบเกือบเต็มร้อยอะ
อยากให้ร้อยก็ไม่ได้
ใช้ให้ร้อยไม่ได้นะครับถ้าให้ร้อยมันต้องเป็นป้ายแดงนะครับ ให้สัก 99.2 เลยแล้วกันนี่สำหรับฝ้าเพดานอะใหม่เลี่ยมจริงๆนะครับผมอยากให้มาดูตัวจริงกันก่อนนะครับ
นี่
กับราคาที่เราเปิดกัน 439,000 บาทนะ คุ้มสุดๆนะครับโอเคไปเดี๋ยวไป สรุปกันด้านหน้าดีกว่านะครับผม ก็คือออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคันนี้เราเน้นขายที่คุณภาพกันก่อนเลยนะครับ ก็ในส่วนของเรื่องเครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU นะครับสำหรับคันนี้นะก็ รถเขาน่าจะไปเข้าศูนย์มาแล้วนะครับแล้วก็รับประกันจากทางเราเนี่ย เราก็มีรับประกันให้นะสูงสุด ที่3 ปี 30,000 โลกันเลยทีเดียว นะครับสำหรับคันนี้นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU ครับมีรับประกันให้แอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นอะไรต่างๆ ก็มีรับประกันให้นะครับหรือว่าท่านใดที่ สนใจครับจะเข้ามารับชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามารับชมก่อนในที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมก็อยู่เขตจังหวัดนครปฐมนะก็ของเราเนี่ยอยู่เส้นถนนมาลัยแมนนะครับช่วงหลักกิโลเมตรที่14เราไม่ได้อยู่ตรงแยกมาลัยแมนนะ เราอยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปชลบุรีครับแล้วก็ส่วนท่านใดที่ รับชมมาจนถึง ท้ายคลิปนะครับผมเราก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 10,000 บาทครับ รถปี 23 เลขไมล์ 9,000 กว่าโลเดิมสวยทั้งคันแบบนี้นะครับรถใหม่ป้ายแดงก็ 6-7 แสนนะครับผมมาอยู่ที่เราเหลืออยู่ 439,000 บาทและสุดพิเศษสำหรับพี่ๆที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปครับลดเพิ่มเติมไปก่อนเลยทันที 10,000 บาทครับเหลือเพียง 429,000 บาทเท่านั้นครับผมซื้อเงินสดครับมีเล่มพร้อมโอนไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมจะ เอาบริการหรือว่าจะเอาโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมโปรโมชั่นส่งท้ายปีจัดให้เรียบร้อยนะครับก็ชื่นชอบครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ